ขายดีมากค่ะ ทอดร้อนๆตรงนี้เลย ปั้นตรงนี้เลย
ท่านใดที่จะเข้าไปกราบ
กุ้งแช่ ร้านฟองเต้าหู้ห่อเปลือก เต้าหู้ก็อร่อยเนี่ย
คืนนี้เป็นค่ำคืนที่ 2 ของงานนะครับ เรียนเชิญนะครับ ท่านสามารถรับถาดดอกไม้